สวัสดีทุกคน <coughs> มดซี่พาแซ่บ วันนี้ฉันจะพาทุกคนมาพบกับเมนู วันนี้ฉันจะพาทุกคนมากินเมนู นี่เลยจ้า ผัดหมูกระเทียมพริกไทยดำกับ ผัดบัว เอ้ย ไม่ใช่ ผัดน้ำเต้ากับไข่นะ ผักวันนี้ก็อลังการมาก ฉันเอามาตกแต่งเท่านั้นแหละจ้ะ ใครจะกินหมดถาด กินหมดถาดก็พอดี นี่ถึงฉันขอนั่งท่านี้เลยนะเธอ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันขี้คร้านเอาเก้าอี้มา เธอต้องเข้าใจฉันกันนะ โอเค กินแบบนี้เลยเห็นไหม แม่งก็ต้องเห็นแล้วนะทีเนี้ย เยียลังกา เยียลังกี เยียลังกี ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เห็นหัวเรา แล้วกัน โอเค ทุกคน ไป ไปกินกันเลย ไปกินกันเลย ไม่เป็นไร ฉันใช้มือเดียวได้ ฉันตั้งไว้จนก้าวแข็งแล้ว ด่าฮะ มาแฮ ไป ที่ยกมา ยกมาเลย ไป ผัดฟักทองกับไข่จ้ะ เมนู เธอรู้ป่าวว่าเมนูนะ ไม่ว่าเราจะกินแต่แกงไข่ ถ้าเป็นก้อนที่เราชอบนะ กินได้ทุกอย่าง เพิ่งทำอีกคืนนะ ก็คือคือสำคัญจ้า ใช่ไหม มะเขือ กรอบ ไม่ต้องรีบ มันก็ได้ เหมือนจะคาน คนเดียว งาน อูมามิมาก แปลว่า แซ่บ แปลว่า อร่อย ได้แบบออก มาแหวง มาแหวง อืม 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 เอ้า กี่นาทีละ เนี่ย กรอบๆแบบนี้เลยจ้ะ ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆก็ขนาดนั้นเลย แต่ว่าหน่วยใหญ่ก็ต้องกินได้ครับ เพราะไม่งั้นปากอีเหม็น แซ่บคัก เป็นได้ดิ เพราะอย่างเตาอย่างว่า กูถ่ายคลิปอยู่ก็จบฟังเลยเดี๋ยวมัน เป็นไงล่ะกูไม่เอาเก้าอี้มาวางแล้วกูเหนื่อย <laughs> กูเลยนั่งแบ่งอย่างนี้ <laughs> เป็นอะไรกูเนี่ยถึงจะดีเป็นพิเศษ ปัด ครับ โอเค พอ อิ่ม